ชลบุรี ต้นโกงกาง สวยมากเลยเพื่อนๆลมพัดเย็นสบาย อันนี้เรามากินข้าว <laughs> กินข้าวแล้วเราก็จะกลับเพราะว่าเห็นรถติด ขากลับเห็นรถแล้วรถเยอะมาก นี่เรามาดูวิว ลมทะเลเย็นๆนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นครัวมุกประมง กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ มาเดินย่อยนิดหนึ่ง อาหารก็อร่อยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย จานละร้อยห้าสิบสองร้อย กินสองคนยังไม่ถึงพันเลย อุ้ย ลมเย็นมากเลย
มันเป็นต้นโกงกางเลยนะต้นเล็กๆ
อ่ะ เขาปลูกไว้ นะคะ ก็จะเป็นทางเดิน สวยงามมากเลยเพื่อนๆดูรากของเขา ตกน้ำตกแล้วตกเลยนะคะ
ในป่าเลยนะ
เราอยู่ในป่า ป่าโกงกาง ริมทะเล ลมพัดเย็นสบายนะคะ นี่อันนี้เขามีปลูก ลมเย็นดี สบายไหมคะ ดู ดู ดูมดกัดคอมา ธรรมชาติมากเลยค่ะ <laughs> นี่ โอ้ ใหญ่เลยอะ โดนมดลุม
หวานไง
<laughs> เนื้อหวานค่ะ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ ทางโน้น ลมเย็นมากเลย มีนกด้วย มีนกด้วย
อืม อืม
มองเห็นไหมเนี่ย ไหนอ่ะ โอ้ มันบินไปแล้ว ฟิว นก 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 บรรยากาศสวยมากเลย ลมพัดเย็น